สวัสดีครับ กลับมาแล้วครับ สู่สายงานหาชีพโอ้ยนี่คืองานประจำคนทำสวนครับ <laughs> ตัดยางพี่น้องเอ้ยตัดยาง หลังจากที่ แหบไปเที่ยวมานะครับ ในช่วงเดือน10 <laughs> นะทางบ้าน ญาติของเต้าแก่ครับนะ ผมได้ทำหน้าที่ เป็นโซเฟอร์ให้อีกแล้วครับโอ้นะครับนะ เป็นไงบ้างครับช่วงนี้ กลับเข้าสู่สภาวะ กรีดยางนะครับ แต่ว่าบ้านผมนะฝนยังตกอยู่นะครับนะแต่เป็นตกช่วงตอนกลางวันนะครับนะ แต่ไม่รู้จะ เปลี่ยนเวลามาตกกลางคืนตอนไหนโอ้ยอันนี้ต้องลุ้นครับ มาทักทายพี่น้องสายกรีดยางนะครับ โดยเฉพาะสายขายน้ำเป็นไงครับ ราคาล่วงปล่อยแล้วนะ
Oh no.
ราคาล่วงปล่อยแล้วครับ นะเหลือเท่าไหร่เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะอัปเดตให้ดูนะครับโอ้ แต่ว่ามีข้อแม้ ผมต้องได้เก็บยางไปขาย <laughs> เฮ้ยไม่รู้คนเหนียวแต่ตอนไหน นี่นะนี่ หน้าดำหน้าดำ นี่เห็นไหมร่องรอยนะร่องรอยของ เชื้อพี่น้องครับ ร่องรอยของเชื้อ นี่ข้างบนเนี่ยถ้าผมไม่ เอาดินมาโปะไว้เนี่ยปลุยแล้วครับ รับรองเปื่อยแล้วครับ เปื่อยเลย <laughs> แต่พอมีดินมาช่วยนะมันจะหุ้มเอาไว้นะครับ หุ้มเอาไว้ ตอนเราทานะเราต้องรอให้มันแห้งให้ดีก่อนนะ ก่อนที่จะมีฝนตกลงมานะครับ พอมันแห้งแล้วทีนี้ฝนตกไปก็ไม่เป็นไรแล้วครับ มันช่วยเคลือบเอาไว้รักษาหน้ายางเนี่ยเขาบอกเห็นไหมครับ โอ้โห เอาละครับพี่น้องนะตอนนี้เป็นไงครับเมืองหลวงของเราบางกอกบางกอกเป็นไงครับโอ้ย เจอถนน ยุบโอ้โหอลังการนะครับ เสียวเลยนะครับ ธรรมดาครับเมืองหลวงเมืองกรุงเราเนี่ย <laughs> ข้างหลังเป็นโพรงไม่แล้วนี่เหมือนะ <laughs> ข้างล่างเป็นโพรงไม่แล้วครับ ไม่รู้กี่ไส้ รถวิ่งนะครับนะ ซึ่งเสร็จแล้วข้างบนนู้นก็เป็นยานนะแม่นะไปขึ้นเป็นชั้นเป็นชั้นเดินก็ เหนื่อยเหมือนกันจนว่านะอยู่บ้านเราไปกันแล้วโอ้ยแต่ก็ต้อง ขอแสดงความ เป็นห่วงนะฮะกับพี่น้องเมืองกรุงโอ้ยนะหรือว่าใครที่มีญาติพี่น้องอยู่ที่ เมืองกรุงนะก็ต้อง ขอแสดงความเป็นห่วงแล้วกันนะครับพี่น้องครับโอ้โห โอเคครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูกันนะ ว่าผมจะได้เก็บยางนะเก็บน้ำยางไปขายหรือไม่นะครับพี่น้อง แล้วมาอัปเดตราคากันครับ วาบเลยครับ วาบมาแล้ว ฝั่งทิศตะวันออก มีแสงแดดนิดหน่อย พอเราเคลื่อนมาฝั่งทิศตะวันตก มีแอบมืดฝนนิดนิดเฮ้ย
Oh my god.
จะเป็นเช่นไร เดี๋ยวมาลุ้นกัน นี่ เรียบร้อยนะฮะถ้าอากาศอยู่เช่นนี้นะครับ ยางหน้าปังหมด <laughs> เดี๋ยว อัปเดตราคาด้วยครับนะเดี๋ยวเก็บยางก่อนครับเก็บยางก่อนโอ้โห เราเก็บเสร็จ พอเราเก็บเสร็จแดดเปลี่ยงเลย วันนี้ก็ต้องด่าว่าเหมือนเปรต
Oh no.
จึงกันแล้วเราจิงเปรตมาแล้วเดี๋ยว เราจิงเปรตได้แล้วเดี๋ยว <laughs> จิงเปรตมาได้ครึ่งรอบ เนี่ย จิงก้นมาพอเราด่าก้นมาเหมือนเปรตเลยเดี๋ยวจะแสดงว่าเราจิงเปรตมาแล้วเนี่ย จะพาไปใกล้ไม่รู้ก็เจอโลกที่วัดบางนี้บุญ โตแก่หลาเรื่องหมาบางนี้
และนั่นก็คือนะครับ บนครับนะ บอกไปขายบุญนะครับ <laughs> แต่ถ้าบุญหล่นทับไม่เอานะฮะ <laughs> ได้ครับ มาดูราคา น้ำยางสดแถวบ้านผมกันก่อนครับวันนี้ นะจัดไปครับ นี่ และนี่ก็คือราคา นะน้ำยางสดแถวบ้านผมครับนะในเดือนนี้ วันนี้ปศนี้นะครับ <laughs> เหลือ49แล้วครับพี่น้องโอ้นะ เป็นไงครับ ไหนนะ ข่าวคราวบอกเราว่า จะได้ราคาเนี่ยแตะเลข3หลักนะครับ ผมแว่วข่าวนี้มาเป็น รู้สึกว่าจะเข้า2ปีแล้วยัง <laughs> เนี่ยจะเข้า2ปีแล้วนะครับนะ แตะ3หลักเนี่ยไม่รู้นะ แต่3กิโลร้อยเนี่ยกำลังจะมาแล้วครับ
Oh my god.
โอ้ยถ้าเป็นอย่างนี้อยู่นะครับ อะไรครับและนี่ก็คือราคาน้ำยางแถวบ้านผมนะครับนะ แล้ว ที่ผมเปิดมานะบอกว่า ถ้าอากาศยังเป็นเช่นนี้นะครับ หน้ายาง ปังแน่นะครับ <laughs> ปังเป็นแถบนะ เอาละครับพี่น้องนะถึงแม้ว่าราคาจะ ดีหรือไม่ดี อะไรเช่นยังไงนะครับ เราแน่นอนครับเราก็ต้องดูแลรักษานะครับนะต้นยางนะเมื่อเราปลูกมันมาแล้วนะครับนะ ก็ รอดูไปก่อนนะครับเผื่อวันหน้า นะจะมีโอกาสแตะเลข3หลักจริงๆ <laughs> โอ้ย แล้วเดี๋ยวไปดูนะ ผมก็มีวิธีนะในการที่จะดูแลหน้ายางนะครับพี่น้องครับ บอกไว้ก่อนนะครับ ถ้าว่าพี่น้องท่านไหนเนี่ย มีกลเม็ดเคล็ดลับหรือว่ามี ผลิตภัณฑ์ ที่ใช้แล้วมันได้ผลนะครับก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกล่าวเรื่องราวกันได้นะครับในคอมเมนต์นะครับ แต่ถ้าสำหรับผม <laughs> แน่นอนครับ ดินเหมือนเดิมเดี๋ยวไปดูครับ เนี่ย เริ่มมีแดดเข้ามาอีกแล้วนะครับ นะเมื่อตะกี้นี้นะเพิ่งจะตกปลอยๆอยู่เลยนะ เนี่ยครับ อากาศเป็นเช่นนี้เนี่ยมันคือของแสลงนะครับ สำหรับหน้ายาง โดยเฉพาะ ยางอ่อนๆครับ นี่ครับ ของผมนะที่ โดนอยู่นะตอนนี้โอ้โหนะครับ เห็นไหมครับ เป็นแถบสีดำเลยนะครับนี่ก็คือโรคหน้าเน่านะครับที่อยู่ในเวอร์ชั่นของต่อจากโรคใบร่วงนั่นเลยครับ หรือว่าโรคเส้นดำนะครับที่หลายคนอาจจะเรียกกัน นี่ในฤดูกาลก่อนนะครับ ถ้าดูจากมุมภาพไกลๆนะครับก็จะเห็นว่า มันเริ่มมีการยุบตัวลงนะครับ ลองเห็นไหมครับ มันยุบตัวลงนะฮะ ลองสังเกตนะครับ มันจะมีร่องรอยเห็นไหมมันเป็นการยุบลงนะครับ ส่วนตรงเนี้ย นะบริเวณตรงเนี้ย ถ้าหากว่า เราไม่ใช้ สิ่งใดๆมาป้องกันเลยนะ มันก็จะเปื่อยนะครับมันก็จะเปื่อยหลุดล่อนไปเรื่อยนะครับ อันเนี้ยมันก็พอบรรเทานะครับเพื่อหยุดยั้งการหลุดล่อนนะครับ แต่พอแผลมันแห้งนะมันก็มีการยุบตัวลงนะครับ แต่นี้ครับถ้าหากบริเวณนี้ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยววันหน้านะ พอยางเข้าสมานแผลดีนะครับ ถ้าบริเวณที่ยุบลงเนี่ยมันไม่กว้างเกินไปนะมันก็จะ มากระทบกันได้นะครับบริเวณตรงเนี้ย แต่ถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้ ช่วยเหลือนะครับ โดยเฉพาะของผมเนี่ยถ้าผมไม่ได้ตาดินเนี่ย มันก็จะทำให้ อาจจะเป็นการเปื่อยร่อนไปเรื่อยนะครับเพราะว่า ช่วงนี้มันก็เป็นช่วงที่สุดยอดอยู่แล้วนะครับ เป็นช่วงที่เชื้อโรคพวกนี้มันชอบมากนะครับ มันก็จะหลุดปุ๊บมันเป็นแผลกว้างนะครับ พอมันเปื่อยมันหลุดเป็นแผลกว้างทีนี้แหละครับนะ มันก็จะไม่สามารถสมานกันได้นะครับหรือว่ามากระทบกันได้นะครับ ก็จะทำให้เกิดเป็นช่องนะครับ และนี่ก็คือนะ ไม่รู้นะฮะถ้าท่านอื่นมีผลิตภัณฑ์อย่างอื่นนะอย่างที่บอกครับคอมเมนต์มา บอกกล่าวก็ได้นะครับแต่ถ้าสำหรับผมเนี่ย โปะดินไว้เลยนะครับ ถ้าหากว่าพี่น้องท่านไหนนะ ยังไม่มีผลิตภัณฑ์ใดๆนะครับที่จะมาช่วยป้องกันหน้ายางก็ลองดูครับ ดินยี่ห้อดาวแดงนะครับอันนี้ผมใช้อยู่เป็นประจำนะครับ แล้วก็นะเคล็ดลับอย่างหนึ่งนะ เวลาเราละลายดินนะครับนะ เวลาเรา ผสมดินกับน้ำนะต้องผสมให้มันมีความ อันหนืดหนืดนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็เวลาเรา นำไปใช้แปลงเนี่ยตาเราก็ต้อง ก็เรียกว่าอะไร คนมันขึ้นมานะ งวนมันขึ้นมางวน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  คือแล้วก็ให้มันมี ดินเนี่ยติดไม้เยอะหน่อยแล้วก็พามาโปะเลยนะครับ โปะเลยโปะที่หน้ายางไปเลยนะครับโปะปิดไปเลยก็ได้นะ ก็เลือกเช้าที่เราจะเว้นนะครับ โปะปิดไปเลยไม่เป็นไรนะครับ ทีนี้ครับถ้าหากว่าเราโปะ นะเราตาดินไปแล้วเนี่ย ได้ดีนะครับก็คือสัก 4-5 ชั่วโมงนะครับอย่าได้มีฝนตกนะครับ คือให้ดินมันแห้ง ให้ดีนะครับแห้งสนิท ถ้าหากว่าดินแห้งสนิทแล้วนะครับทีนี้ฝนตก ก็ไม่มีปัญหาครับดินพวกนี้มันจะเกาะ แน่นแหละนะครับมันก็จะไม่หลุดนะครับ แต่ถ้าหากว่ามันยังไม่แห้งดีเนี่ยมันก็อาจจะมีการไหลไปกับน้ำฝนได้นะครับเพราะฉะนั้นอาจจะต้องตาใหม่นะครับ คือแน่นอนครับช่วงนี้เนี่ยต้องตาบ่อยๆเลยนะครับ ตาบ่อยๆนะ โปะมันไปเลยนะครับ <laughs> โปะมันให้หนาไปเลยนะครับนะ ส่วนดินนะก็ราคานะถุงละประมาณ 40-45 บาทอยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าหากว่าเราสั่งนะผ่าน ทางระบบนะที่ผมปักตะกร้าไว้เนี่ยก็อาจจะมีค่า ดำเนินการนะเพิ่มขึ้นมานิดหน่อยนะครับนะก็ลองดูพี่น้องครับนะ หรือว่าอย่างที่ผมบอกถ้าใครมีผลิตภัณฑ์ตัวอื่นอย่างอื่นวิธีอื่นก็สามารถจะคอมเมนต์บอกก็ได้นะครับ โอเคครับและนี่ก็คือเรื่องราวนะ โอ้โหนะช่วงนี้เป็นไงครับ โอ้ยน่ากลัวมากนะช่วงนี้นะ ตั้งดินฟ้าอากาศธรรมชาติทำไมมันโหดเหี้ยมขนาดนี้วะเนี่ย <laughs> เอาละครับนะ ก่อนจากกันจริงๆคลิปนี้นะขอฝากนะไม่ลอยไม่ลอยนะครับนะสำหรับคนที่ทำคลิปนะนอกจากว่า ผมจะ ปักตะกร้าดินนะทาหน้ายางไว้แล้วนะขอไม่อีกสักชนิดครับ <laughs> ลองดูครับพี่น้องครับท่านไหนทำคลิปเนี่ย ไม่ไร้สายนะนี่ เดินห่างออกมาเนี่ยก็สามารถที่จะ พูดคุยกันได้นะครับ เสียงก็ไม่ขาดหายนะครับนะ ซูมได้ระยะไกลเป็น10 เมตรครับและสามารถป้องกันเสียงรบกวนได้นะครับลองดูครับพี่น้องครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ารับชมฝากกดติดตามด้วยนะครับคนที่เข้ามาใหม่ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามอยู่แล้ว แล้วไว้พบกันใหม่ครับในคลิปและเพลย์ลิสต์ต่อไป สวัสดีครับ
ถ้าพี่น้องสนใจเรื่องราวเพิ่มเติมก็สามารถกดดู2คลิปนี้ได้นะครับ และถ้าพี่น้องอยากดูคลิปและ playlist เพิ่มเติมก็สามารถกดดูได้ที่โลโก้นี้นะครับ เพราะมีทั้งตำนานสวนและตำนานไม้ แล้วไว้พบกันครับ รับรองสนุกครับ